พี่ละไมจะถึงยังอะครับเนี่ย
ยังเพิ่งเริ่มจะบ้าหรือเปล่า
อ๋อเหรอ แต่หายใจไม่ไหวแล้ว เป็นลายเลยเห็นไหมตอนนี้เราเริ่มแบบ มีความ ขึ้นมาผ่านช่องแคบนี้มาเล็กท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนจ๊ะ โอเควันนี้เรากำลังจะไปกันที่ถ้ำนา
คีปะ
คีแป๊บนึงนะโทษทีมาที่เดียวกันว่าอีดอก วันนี้นะครับเราจะ mission กันคือเราจะไม่พูดคำหยาบเลยนะครับคำว่าอีดอกอีดอกอีดอกอีเลี้ยวฮู้อีหลัดสุดอย่างเงี้ยเราจะไม่พูดเลยเพราะว่าเรากำลังจะไปทำบุญกันนะคะท่านผู้ชมมากับคุณเจดพีแล้วก็คุณชินชินนะแล้วก็คุณลี่พันทีแล้วก็คุณลุงข้างหน้าแล้วก็ ข้างหลังจะเป็นสองสาวสวยๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยครับโอเคครับสวัสดีครับ
เตรียมมาแต่ไม่ได้เอา
เธอรู้ปะเนี่ยว่าเธอไปปีนเขาอะ
รู้จะขึ้นเขื่อขึ้นเขื่อ
แล้วไม่แล้วเธอเอาเครื่องสำอางมาทำไม
เหนือลงใต้ขึ้นถ้ำมึงก็ต้องสวยไว้ก่อนปะ
เธอปิดแมสไง
ไม่เป็นไรคิ้วก็ยังดีไง
อ๋อเหรออย่าเห็นทับอย่าเห็นทับปากนะโดนตบนะเอาแค่คิ้วพอ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ถ้ำนาคี อ้าวถูกแล้วดิ
ถูกแล้ว
เราจะขึ้นไปถ้ำนาคีนะครับตอนนี้กำลังตรวจ ATK กันอยู่นะครับให้ว่าผลมันชัดเจนเราจะได้แบบไปกันอย่างมีความสุขนะครับนี่ทุกคนตรวจเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมล่ะท่านผู้ชม ความปัง ทุกคนแนะนำให้เอาน้ำมานะครับคนละขวดตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับนี่เช็คอินละ โอเคกลับได้เลยไหมอุ้ยทางไม่ได้ชันมาก ไหนเธอมาแล้วเธอแนะนำให้ท่านผู้ชมหน่อยสิ
ถ้ำนาคีจะ
ถ้ำนาคีเขาจะอะไรเดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอเนี่ย
ถ้ำนาคีจะเดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่มีช่วงหนึ่งที่มันเป็นแบบจับเชือกครับผม
อ๋อเป็น feel เหมือนปีนเขากรุบ
นิดหน่อย
เหนื่อยแล้วเนาะ พี่ละไมจะถึงยังอะครับเนี่ย
ยังเพิ่งเริ่มจะบ้าหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องถามพี่ละไมก็ได้มึงถามกูก็ได้
อ๋อเหรอ
กูให้คำตอบมึงได้
ครับเราใกล้ถึงถ้ำแล้วมันก็จะเป็นทางแบบนี้ครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายนะ
อันนี้เพิ่งขึ้นป่ะครับ
มึงจะสับ
ถ้าคนที่ดูแล้วเคยมาแล้วก็จะรู้ว่าเฮ้ยนนท์ตอแหลเหมือนกัน วันนี้มันทางเข้านะครับ
แพ้สับหน้ากูเลยเนาะทุกคน ท่านผู้ชมมันเริ่มแบบ มันเริ่มอันชันแล้วนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันเดินได้สบายๆเธอสองคนไหวไหมอะข้างหลังอะ
ไม่ไหวมั้ง
เรา ถ่ายแล้วตกลงมาเฉยๆก็เลยยืนอยู่ข้างหลัง
นี่ครับ ก็คือไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะรู้สึกว่าแบบอากาศมันดีด้วย แต่หายใจไม่ไหวแล้ว อ๋อจะมีส่วนในส่วนของจับเชือกนิดนึงใช่ไหมครับ อ๋อนี่ไงมันจะนี่ไงนี่ไง เธอจุดตรงนี้ จุดตรงนี้สวยมากไปขึ้นไปทุกคน ตอนนี้เราเลยครึ่งทางมาทางถ้ำนาคีนะตรงนี้สวยมากท่านผู้ชม Oh my god amazing เธอตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้เธอ
เชิญเลยค่ะ นั่นนะคะ
นี่เพิ่งลอกเลยนี่
แล้วงูก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะเมื่อกี้ก็ผูกไว้
เนี่ยลอกคราบเนี่ย
เขาบอกที่นี่ก็จะมีงูจงอางมีเบื้องหลัง
เจ้าแม่นาคีค่ะ
เราจะเห็น อ๋อแต่เขาอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
อยู่ข้างใต้เนี่ยเหรอครับ
เมื่อกี้ผูกไปสองรอบแล้วนะคะ
โอ้รอบที่สามไม่น่ากลัวแล้ว
สามนี่บทสวด คุณผู้ชมอุ้ย ดูดิอันนี้คือหัว พญานาคหัวที่3นะคุณผู้ชม มันก็จะเป็นทางแบบนี้นะ แนะนำให้ใส่รองเท้าแบบมิดชิด แล้วก็จะขึ้นไปอีก โอเคเราจะขึ้นไปพร้อมกันไป ฮึบ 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 นี่เราเห็นหัวใกล้สุดเลยตรงนี้นี่ไงเป็นช่องว่างออกไป
ข้างล่างจะสวย
เธอขึ้นมาอีกหน่อยนะมันจะเป็นแบบเป็นผาสวยเลยเห็นไหม อากาศดีด้วย It's amazing มาก แล้วก็เดินขึ้นไปอีกมันก็จะมีทางไปตรงอยู่ตรงชะง่อนตรงนั้นนะเนี่ยตรงเนี้ยยืนตรงนี้ได้ไปไปสุด
หลัง
ท่านผู้ชมเราอยู่ที่ท่านพ่อปู่อือลือแล้วนะครับนี่
ศาลเจ้าพ่อปู่อือลือ
ศาลเจ้าพ่อปู่อือลือ โดยไกด์กิตติมศักดิ์
ท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับเราก็กำลังจะไปปีนถ้ำนาคากันนะครับท่านผู้ชมคือตื่นเต้นมากคือเมื่อวานไปถ้ำนาคีใช่ไหมก็ไม่ได้เหนื่อยมากอากาศดี
พี่ลำไย
พี่ละไมจะถึงยังอะครับเนี่ย
นี่ทำไม
ยังเพิ่งเริ่มจะบ้าหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
รวมๆแล้วคือโอเคเราก็สามารถผ่านไปได้แต่ว่าถ้ำนาคาเนี่ยเขาบอกว่าทรหดกว่า ระยะทางก็จะชันกว่าปีนเยอะกว่าแล้วก็จะต้องใช้เวลานานกว่าเพราะเมื่อวานเราสิริรวมแล้วจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างที่ถ้ำนาคีใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงแต่ถ้ำนาคีอาจจะประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมงเพราะงั้นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผู้ชมเดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายตลอดเพราะว่าก็คืออาจจะมีการแบบว่าเหน็ดเหนื่อยหรือว่าอาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรก็คือวันนี้ก็ก่อนจะออกไปก็คือโรงแรมดีมากท่านผู้ชมนี่โรงแรมเขาก็คือปังไม่ไหวก็คือมานอนได้ที่อุดรแต่ว่าจะต้องนั่งรถนานสักประมาณ3ชั่วโมงอะไรเงี้ย
เราเริ่มถ้ำนาคากันแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเป็นกำลังใจด้วยนะครับเธอไหวกันไหมข้างหลังอ่ะลี่ ไม่ก็คือตอนนี้เราขึ้นมาถึงประมาณจุดพักบีแล้วนะครับแล้วก็ทางก็จะเป็นแบบนี้ตลอดทางเลยนี่ เป็นบันไดขึ้นไป feel ล่าท้าฝันอะไต่ขึ้นไปหาความฝันอะไรนั่นนะ แนะนำให้เอาถุงมือมาด้วยก็ดีนะครับเพราะมันต้องจับต้องโหนต้องใดๆเยอะแยะมากมาย นี่จุดซีแล้วจ้าแล้วก็เจอนี่จ้าแม่นางรำโนราอยู่จ้าข้างๆในส่วนนี้นงเน่งนงแกระนงเน่งนงแกระสวยนะนี่จริงเธอเวลาเราเหนื่อยเราก็ต้องมองหาวิวเนาะเธอเนาะ เดี๋ยวไปใส่ดนตรีให้เป็นแบบ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
มันแบบมันเป็นบันไดอย่างเงี้ยตลอดเลยไม่เหนื่อยมาก แต่ว่าก็เหนื่อยมาก เก็บงูจุดแรกท่านผู้ชมของถ้ำนาคา
เอาแฟนไปข้างหลัง
เว้ย มาเลยลูก
รีมา
ช่วงบันไดอันตรายนะท่านผู้ชมห้ามถ่ายรูปใดๆจนกว่าจะถึงข้างบนนี้ เธอตรงนี้เราเริ่มแบบเห็นเป็นลายแล้วเห็นไหมตรงนี้เราเริ่มแบบ มีความ ขึ้นมาผ่านช่องแคบนี้มาเล็กๆ อัปเดตนะครับตอนนี้ 400 เมตรนะครับจะถึงถ้ำนาคาแล้ว ข้างหลังกูจะเป็นลมแล้วจ้ะล่าสุด
สบายมากสบายมากสบายมาก
ท่านผู้ชมตอนนี้เรารอคิวเลยนะครับ
รอคิวเข้าถ้ำค่ะโอ้โหหน้าไม่ได้หรอก
รอคิวเข้าถ้ำท่านผู้ชมตอนนี้ ขอโทษความนั่งเงือกนิดนึงอุ้ย
หน้าเลยนะ
นั่งเงือกอุ้ยผู้ชายเธอไปเลยเธอจะคุยกับผู้ชาย
อันนี้ลงในไหนครับ
ไม่ได้ลงครับอัดไปเฉย
ไม่เอาในคุกครับ อ๋อ
งั้นต้องพูดภาษาลูครับว่าเดี๋ยวคนคุกจะได้จับไปได้เลื่อยหนุ่ยลากมูก
เหนื่อยมาก
เออเก่งมากหลวยสุย
สวย เปล่าแปลเฉย
อ๋อเหรอ เราเข้ามาในถ้ำนาคาแล้วครับนี่เห็นไหม เหมือนมาก ถ้ำนาคาท่านผู้ชม ต้องเป็นอย่างนี้นี่คือคุณชินนะคะขอโทษทีนี่แล้วเราก็จะนั่งไหว้ตรงนี้แล้วก็จะเข้ามาทีละเซต นั่งปุ๊บแล้วก็ถ่ายให้มันเห็นหัวแบบนี้ท่านผู้ชมนี่คือ how to ถ่ายค่ะ จากที่เราไปถ่ายรูปตรงนั้นใช่ไหมเป็นเศียรเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูตึ้งตรงนี้ แล้วก็มากระซิบตรงนี้เพื่อมาขอพรรวบทั้งหมดเสร็จแล้วก็ เดินทางกลับ ไปทางนี้ สวัสดีครับเราไปไหนกันจ๊ะ
ไม่รู้
ไปไหน
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ไปลงน้ำครับเพิ่งลงน้ำมา
ลงน้ำเลย ตอนนี้เราก็จะไปเกาะดอนโพเดินทางจากท่าเรือไปเกาะดอนโพก็ประมาณ 25 นาทีรู้ท่านผู้ชมน้ำใสมาก ฮะ ถอดแมสได้นะจ๊ะโอเคสวัสดีค่ะอุ้ยน่าเยี่ยมมากถอดแมสแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะดอนโพจ้ะ ลีหันมาหน่อย ว้ายคนเก็บพึ่ง ทำไมเธอไม่ไปทำงานเธอมาทำไมตรงนี้
ชั่วชั่ว
อุ้ยเธอเอาจริงปะเธอพุ่งตรงเลยเธอเหมือนชุด PPE